ทำความรู้จักสายวาดถามว่าตอบไป งั้นเริ่มเลยนะสามสี่ชื่ออะไรหรอ
ชื่อเพลง
นามปากกาล่ะ
KURO
เป็นสายวาดมากี่ปีแล้วหรอ
กี่ปีวะ
จริงจังมากี่ปีแล้ว
เคยจริงจังเดินหรอวะ
อายุล่ะ
สิบเจ็ดจะสิบแปดอะ
สีที่ชอบล่ะ
ซีดรัมส์
แอปวาดรูปล่ะ
ไอบิสเพน
ชอบไม่ติไหม
ได้หมดอย่าดราม่าพอ
จุดเด่นของรูป
เก้า
ใช้เวลาวาดรูปไปกี่ชั่วโมงหรอ
แล้วแต่บางงานนะนะ
ลงมาที่ไหน
YouTube Facebook Face
เม้นเป็นคนอื่น
งานดี
ขอบคุณคุณชม
ขอบคุณครับ
เกมที่ชอบวาด
มีม
แรงบันดาลใจ
<laughs>
ไฟในการวาด
เออ ก็กาวนั่นแหละ
ถนัดวาดแนวไหน
น่ารักมีมฮอลเลอร์
ออลิชื่อ
ชิบิละ
มาสคอตชื่อ
เราจะไม่พูดชื่อคนตาย
มียูเมะไหม
คือเฮอะไรวะ
พูดอะไรเกี่ยวกับออลิตัวเองหน่อยสิ
ไม่ต้องห่วงได้เสพกาวกับทุกคน
อุปกรณ์ที่ใช้
เบอร์
มือข้างที่ถนัด
ขวา
พอใจกับงานไหม
เฮ้ยไม่อะ
วาดรูปเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยแต่ชีวิตรันทดชิบหาย
เกมหรือวาดรูป
แน่นอนอยู่แล้วว่าต้องเป็นกา
เพลงที่ชอบฟัง
ร็อกแอนโรล
ไม่ชอบอะไร
ผักพริกงูตุ๊กแก
ไอดอลในดวงใจ
ไมเฟนนอหง
และความฝันล่ะคะ
รวมแล้วย้ายประเทศ
และสุดท้ายนี้ช่วยพูดอะไรสักหน่อยนะ
ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชม ตอนนี้ขอลาไปก่อนนะจ๊ะเย่ โอเคจบเถอะ เอาเฮ้ยจบ จบ